สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ วันนี้พามาชมอู่ต่อรถกระบะเทรลเลอร์ครับ อู่รุญเจริญการช่างอยู่ที่ อำเภอบางไทรครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับนี่ อยากได้เลดเงาเลดด้านจัดให้ได้ครับใน ขึ้นรถ รถตีดิน รถเกี่ยวข้าว รถแมคโคร ช่างแต้วยังไม่เลิกงานเลย คันนี้ดูสูงมากเลยครับ ดูช่วงล่างเขาหน่อย นี่วันนี้มา จะ6 โมงแล้วครับวันนี้ สูงครับ สูง โอ้ท่อ เดิมๆหรือเปล่า อู่นี้ดีนะครับ เขาจะขึ้นกระบะ เสร็จเขาถึงจะยกขึ้นมาใส่กับตัวรถนะครับ ไม่ได้เชื่อมบนตัวรถนะ เขาจะมีที่วางแบบวางอยู่ครับ นี่ครับ แต่ก่อนจะมีอยู่ตรงนี้แบบวาง แต่ไม่ได้เชื่อมบนรถ โอกาสที่จะโดนพวกสายลม หรือว่าสายไฟหรือว่าเวลาเก็บสี ตัวนี้จะไม่โดนพวกล้อพวกอะไรนะ เดี๋ยวสอบถามช่างแต้วก่อน ช่างแต้ว ไอ้แท่นตรงนี้ไปไหนแล้ว เอาออกไปก่อนเหรอ แบบเอาออกไปก่อนครับ อยู่หน้าบ้าน ใครอยากรู้สเปค รู้ราคาก็คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไป งานแน่นๆ ช่างแต้วทำคนเดียวเลยนะ โอ้ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไป ช่างแต้วนี่เชื่อมอาร์กอนฝีมือมากนะ เดี๋ยวรอเก็บงานติดสติกเกอร์ครับ ติดสติกเกอร์ตรงนี้ ช่างแต้วจัดให้ อันนี้อะไรเนี่ย ไปส่องท้าย งาน handmade จัดเองเลยช่างแต้ว โอ้ฝีมือช่างแต้ว ช่างแต้วเชื่อมไงจะได้แบบนี้
ใจเย็น ต้องใจเย็น
เอาช่างแต้วไอ้ตัวนี้หัวมันไปไหนอ่ะ
เอาละ
มันจะมียาวๆอ่ะ
แล้วแต่ความถนัด ยาวกลางสั้น มันมีสามขนาด
เอา อ๋อไอ้มันเป็นตัวบีบเฉยๆใช่ไหม เนี่ยไอ้หัวจุกอ่ะจุกดำมัน
ถ้าเข็มสั้นก็ใส่ตัวนี้
อ๋อ
ถ้าเข็มยาวก็ใส่ตัวยาว
โอ้ช่างแต้ว จัดคนเดียวเลย สแตนเลส304โหตัวนี้หนา4 มิลเลยเหรอ4 มิลพื้น ถ้าอยากได้หนาๆก็4 มิล 5ครับ ใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้วจะใส่กระบอกก็เสร็จแล้วครับนี่ งานเชื่อม โอ้ไม่เปิดตั้งนานช่างแต้วโอ้ ช่างแต้วเปิดไฟให้แล้ว แวะมาเล่นหน่อย ใครสนใจกระบะเทรลเลอร์ก็ติดต่อมาครับ นี่น่าจะเป็นกระบอก ยกหาง โอ้ ขัด ทำรอขึ้น นาปีสกลนครใน ทำช่วงล่างใหม่หมดเลยเช็คใหม่โอ้ถอด ปั๊ม ท่อ เข้ารีบท่ออะไรถอดหมดเลยอะ ใครสนใจก็ติดต่อมาครับ เดี๋ยวให้ช่างแต้วจัดให้ ก็ประมาณนี้ครับกระบะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ กระบะเลด ช่างแต้วจัดให้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ